สวัสดีจ้าทุกคนค่ะ วันนี้ป้านุชมาป่าอีกแล้วทุกคน เจอเห็ดนะคะทุกคนค่ะ สมอนะแคปู
Ja.
ก็จะเอาดอกเลือกแต่ดอกใหญ่ๆแบบนี้ไปนะคะทุกคนค่ะ เห็ดพึ่งเห็ด พันตะแรนะคะทุกคนดูนะนี่ ดอกอวบๆทั้งนั้นเลยทุกคนค่ะดูนะ เพื่อนๆรู้จักไหมเอ่ยนี่ <laughs> บางคนก็รู้เนาะ ก็เห็ดมันปูเลยจ้าทุกคนเห็ดมันปู นี่ป้านุช เดินมาเจออะไรเนาะเหลืองๆป้านุชก็เก็บเลยนะคะทุกคนขา ตอนแรกไม่ได้ทำคลิปหรอกไปมาเห็นมัน เยอะอยู่นะคะทุกคน ป้านุชก็เลยเก็บเนาะทุกคนขานี่ ไม่ได้ตั้งใจมาเก็บหรอกไปบ้านลูกชายเลย แวะมาหน่อยนะทุกคน เห็นแล้วก็เลยก็เก็บนะคะทุกคนจ๋าอดไม่ได้เนาะอดไม่ได้ ดอกเขาอวบมากเลยทุกคน ดอกน้อยๆน้อยก็มี แต่ไม่เอานะคะ น้อยเกินก็ไม่เอาเนาะ ฝรั่งเหยียบ <laughs> อ่ะ very much there
Ja, men jag tänkte inte ta detta.
but coming a lot
Too small.
อย่างนี้ก็เอานะทุกคนขาเนี่ยป้านุชเอาเนาะนี่ เนี่ยอย่างนี้ป้านุชเอานะ เพราะว่ามันเห็ดมันหน้าร้อนนะทุกคน เห็ดหน้าร้อนเอาไว้นานไม่ได้หรอกทุกคนขา เดี๋ยวเขาก็ตายเนาะเดี๋ยวเขาก็เหี่ยวนะทุกคน ป้านุชก็จะทำคลิปสั้นหน่อยนะเพื่อนๆจ๋า ดูนะ คนขาดู นี่ไง <laughs> ได้แค่นี้เนาะ โค้ด นี่ ได้ไปพอกินนะทุกคนจ๋ายังไม่ไปเอาตรงนู้นอีกเนาะ ตรงนี้มันขึ้นแบบทุกคนขามันขึ้นแบบ น้อยๆมันหัวไม่ขีดทุกคน ป้านุชยังไม่ วันหลังเนาะป้านุชจะมาดูใหม่นะปล่อยเข้าเนาะ ดอกก็จะน้อยหน่อยนะคะทุกคนขา ไม่ว่ากันเนาะ กินได้แล้วทุกคน เนี่ยมันกินได้แล้วเนาะทุกคนขา นี่ นี่ค่อยๆเก็บเอาทุกคน เห็ดปีแรกอะน้อยก็ต้องกินเนาะทุกคน เดี๋ยว แดดมันเป็นหน้า summer ไงทุกคนขา ถ้าเราไม่เก็บเขาก็จะเหี่ยวไงทุกคนถ้าแดดออกเนาะ นี่ ที่มันเหลือน้อยๆเราก็ไม่ต้องเอาไง เอาแต่ที่เรากินได้ทุกคน เอาที่เรากินได้นะนี่แค่นี้ อุ้ย นี่ เห็นไหมทุกคน เห็นไหมนี่ นี่ไง คนขา <laughs> ไหน ได้เยอะแล้วทุกคนดูนะ โอ้ ขึ้นเป็นไหนเลยทุกคนขา ไม่เอาก็ไม่ได้เนาะ ต้องเอานะคะทุกคน เพื่อนๆ ป้านุชมาเจออีกแล้วนะคะ นี่ เห็ดอะไรเอ่ยช่วยบอกหน่อยนะคะเนี่ย เดี๋ยวป้านุชจะขอดูดอกหนึ่งนะทุกคน ว่าข้างในเขาเป็นยังไง นี่นะคะทุกคนขานี่น้องอุ้ยเจอน้องทาก นี่นะคะนี่ ข้างในเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกลีบๆเนาะ แล้วข้างนอกก็เป็นอย่างนี้นะคะทุกคนนี่ดูนะคะ เขากำลังขึ้นนะทุกคนนี่เขากำลังขึ้นเนาะ ขอผ่าดูสักดอกนะ จะถามเพื่อนๆว่ากินได้ไหมหูมีหนอนด้วย <laughs> นี่นะคะทุกคนเนี่ย ว่าจะกินได้ไหมทุกคนขา ช่วยบอกหน่อยนะคะทุกคนขา เขาก็จะขึ้นแบบนี้นะทุกคนเนี่ยนี่ นี่นะดอกก็ จะลายๆแบบนี้ เนี่ย เขาก็จะขึ้นเต็มนะคะทุกคนจ๋าเขาจะขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเนี่ย เนื้อดีมากเลยหอมไหมทุกคน กลิ่นก็ คล้ายๆเห็ดนั่นแหละทุกคน เดี๋ยวดูใหม่ เนื้อเขาจะเยอะมากทุกคน ไม่รู้จะกินได้ไหม ป้านุชไม่เอาไปไงทุกคนถามเพื่อนๆดูก่อนว่ากินได้ไหมกินได้หรือไม่ได้บอกป้านุชด้วยนะคะ ตอบหน่อยนะคะทุกคนค่ะทุกคนนี่นะคะกำลังจะทำความสะอาดเห็ดเนาะ
ถึงบ้านแล้วจ้า
ทำความสะอาดเห็ดก่อนได้เห็ดมาเท่านี้นะคะทุกคนค่ะนี่ เดี๋ยวป้านุชก็จะทำความสะอาดเนาะ ป้านุชจะแกงเนาะทุกคนว่าอร่อยไหมเนี่ยแกงใส่ปลานะแกงป่าทุกคน เอาเห็ดหน่อยหนึ่งเนาะไม่ต้องเอาเยอะไงเอาแต่ปลาเยอะๆหน่อยเห็ดแต่ตรงตำดอกพอ ต้องกระแจกเนาะ ได้ปลาเท่านี้แหละทุกคนวันนี้ได้อะไรมา เจออะไรก็เอานั้นนะทุกคนขานี่ดูนะ ได้เห็ดคันตะแร อันนี้ก็ลูกเชอรี่นะทุกคนลูกเชอรี่เนาะเนี่ย เชอรี่มันสุกแล้วไงทุกคนเนี่ย ลูกแดง อันนี้ก็วินดูวูดไม่ใช่ วินแดลูกวินแดเนาะ ป้านุชก็ไม่รู้กับภาษาไทยเขาเรียกอะไรหรอกนี่ลูกวินแด นี่ลูกเชิกแด เนี่ยเชิกแด ดูสิ นี่ไงลูกมัน ลูก เชอรี่เชอรี่ หวานค่ะทุกคน หวานแล้วไงสุกๆแต่ยังไม่ สุกจัดเป็นบางลูกทุกคน เดี๋ยวป้านุชจะทำเห็ดก่อนนะคะทุกคนขา เนี่ย ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบาย ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยอันเห็นไหม รักนะจุ๊บจุ๊บเฮโด <laughs> ดอกใหญ่ก็มีทุกคนดูนี่ ดอกอัน เห็ดมันปูเห็ดมันปูเห็ดคันตะแร้เลย